ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูไพ่ทาโร่ random กันในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังแอบปลื้มคุณและเขาคนนี้เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคของคุณด้วยนะ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับนะ มาทำการเสี่ยงทายกันวันนี้เสี่ยงทายไพ่ random กันนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการเสี่ยงทาย random นี้นะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ ย้ำว่าไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่สองสำรับเพื่อเป็นการเสริมพลังงานส่งเสริมซึ่งกันและกันประมาณนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ ทำใจให้สบายๆ นึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือไว้นะครับทำใจให้สงบเป็นสมาธิ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ การทำนายนี้จะทำนายโดยอ้างอิงความหมายจากไพ่ทาโร่ตามตำราสากลบวกกับประสบการณ์ของผมและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค ใครกำลังแอบปลื้มคุณและเขาเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคของคุณด้วยมาดูกันนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ใบแรกมา อภิมหาเศรษฐีราชาเหรียญ King of Pentacles ไม่ธรรมดา ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ฐานะแบบไหนก็แล้วแต่คบหาใครอยู่ คุณจะมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าจะรวยด้วยตัวเอง หรือเจอคู่ทรัพย์คู่โชคตามหัวข้อนี้เป๊ะ บอกแล้วไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับ หัวข้อมาอย่างนี้ไพ่ออกมาใบแรกตรงเป๊ะเลยนะใครบางคนกำลังแอบปลื้มคุณอยู่ และเขาเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคของคุณราชาเหรียญ King of Pentacles ออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ โอเคไปกันต่อเลยนะครับ ยินดีล่วงหน้าพลังงานดีมากวันนี้ ประเดิมใบแรกดีมากขนาดนี้ มีโอกาสที่ใบต่อๆไปก็ควรจะดีเช่นกันนะครับ ทำใจสบายๆนะ แล้วก็อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปอย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่าไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อตอนไหนก็ได้นะต้นคลิปกลางคลิปท้ายคลิป หรือตอนไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณกดข้ามอาจจะพลาดโอกาสดีๆ พลาดไพ่ดีๆนะครับ นี่สองเหรียญ Two of Pentacles การบริหารจัดการ balance ชีวิตที่ดี ถ้าหมายความถึงการเงินแปลว่าคุณจะมีกินมีใช้สุขสบายไม่เดือดร้อนนะ ต่อให้มีรายจ่ายเยอะแค่ไหนก็จะมีรายได้รายรับเข้ามาทันเวลาแบบนี้ ถ้ายังชีวิตยังต้องหมุนเงินอยู่คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ถ้ามีปัญหาการเงินจะมีทางคลี่คลายพบทางออกแบบนี้ แต่ผมมองแล้วว่าไม่ใช่ปัญหาหรอก ราชาเหรียญมาใบแรกขนาดเนี้ย สองเหรียญนี่หมายถึงการ balance ที่ดีมากกว่านะครับ เป็นการบริหารจัดการที่ดี หมายถึงคุณบริหารเงินเก่งก็ได้เช่นกันนะ สองเหรียญไม่จำเป็นต้องหมุนเงินเสมอไป ตีความว่าบริหารจัดการเก่งก็ได้เช่นกัน มาดูกันต่อนะครับ ย้ำเลยนะดูให้ตลอดคลิปนะอย่ากดข้ามนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆนะครับ นี่โหไม่ทันขาดคำสิ่งดีๆออกมาอีกแล้ว The Chariot ไพ่แห่งความเจริญก้าวหน้าการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอัศวินนักรบรถม้ารถศึกนะครับผู้ที่เรียกว่าเอาชนะได้ในทุกสมรภูมิในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคุณคาดหวังสิ่งใดไว้ใบนี้ The Chariot พุ่งทะยานไปคว้าความสำเร็จอ่าหรืออีกความหมายหนึ่งคือคนดีๆคนที่คู่ควรกำลังจะเข้ามาและใบนี้ยังเป็นตัวแทนของคนราศีกรกฎอีกด้วยโดดเด่นนะครับเรื่องราศีนี้ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอไม่ต้องไปล็อกสเปคนะครับจริงๆแล้วเขาหรือเธอจะเป็นคนราศีใดธาตุใดก็ได้เช่นกันแต่ราศีกรกฎธาตุน้ำเด่นมากใบนี้และความเจริญก้าวหน้าเด่นชัดมากๆอืม คนดีมีฐานะกำลังจะเข้ามาในชีวิต เอ๊ ไม่ว่าจะร่ำรวยมากร่ำรวยน้อยหรืออย่างน้อยฐานะดีพอๆกับคุณอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเข้ามาส่งเสริมกันแน่นอน เขาแอบปลื้มคุณอยู่และมีดวงคู่ทรัพย์คู่โชคกันด้วยตามหัวข้อเป๊ะยืนยันด้วยราชาเหรียญใบแรกนะครับ มาดูกันต่อนะ โหโหเจ็ดถ้วยจะมามากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าเนี่ยเจ็ดถ้วย Seven of Cups ดูดูจะมีคนปลื้มคุณอยู่หลายคนนะแต่ที่โดดเด่นที่สุดจะเป็นคนฐานะดีมากๆคนดังกล่าวนะครับไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมใบนี้ออกมาสบายใจได้เลยว่าชีวิตคุณจะไม่ขาดทางเลือกนะถ้าคุณเคยหงอยเหงามารู้สึกตัวเองไม่มีค่าคุณอย่าด้อยค่าตัวเองนะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองทุกคนมีคุณค่าในตัวเองแต่บางทีเราอาจจะโดนบูลลี่มาหรือโดนด้อยค่ามาคนอื่นจะด้อยค่าเราช่างเขาอย่าไปสนใจแต่เราอย่าด้อยค่าตัวเองคุณมีค่าคุณมีความหมายมีคนชอบคุณอยู่มากกว่าหนึ่งคนอ่า คุณจะมีทางเลือกมีทางไปที่ดี ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบสิ่งใดทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่นะครับ คุณจะมีคนที่ศีลเสมอกันเข้ามาอย่างแน่นอนและเป็นคนดีมีฐานะด้วยนะ อืม ขอให้เชื่อมั่นในราชาเหรียญ พลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อมาดูกันต่อ โอ้สบายใจได้แล้วยิ้มรับความโชคดีเลย คู่แท้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจัดสรรให้ The Hierophant ไพ่พระสังฆราชไพ่พระออกมาขนาดนี้คุณจะได้ คนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาส่งเสริมชีวิตให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยกัน คนคนนี้ปลื้มคุณมากเขาเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคุณอย่างไม่ต้องสงสัยจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดมาให้นะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะคนคนนี้มาดีเข้ามาแล้วชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่นอนรับไว้เลยนะ แล้วก็อืม ไปกันต่อนะครับ พลังงานดีมากวันนี้เอ่อ โอ้โหแปดเหรียญ Eight of Pentacles พลังงานใบนี้ก็เป็นไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งบ่งบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาปลื้มคุณชอบคุณไม่ว่าเขาจะฐานะดีมากดีน้อยแค่ไหนตัวคุณเองก็ยังคงเป็นคนมีความสามารถพึ่งพิงพึ่งพาตัวเองได้ไม่ว่าคุณจะมีใครเข้ามาแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่อย่างน้อยที่สุดถ้าคุณดำเนินชีวิตตามลำพังคนเดียวคุณสามารถเอาตัวรอดได้ประคองชีวิตให้เติบโตไปได้มีความก้าวหน้าพัฒนาได้หรือแม้แต่ใบนี้เป็นตัวแทนของเจ้าของธุรกิจก็ได้นะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคิดทำธุรกิจคุณสามารถทำได้ส่วนคนทำงานประจำก็ไม่ต้องน้อยใจใบนี้แปลว่าคุณจะก้าวหน้าโดยลำดับอย่างแน่นอนนะครับจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยลำดับขององค์กรที่คุณสังกัดอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นคนค้าคนขายอาชีพอิสระก็เด่นมากธุรกิจของคุณมีโอกาสเฟื่องฟูแน่นอนประมาณนี้เออและยังหมายถึงความสัมพันธ์ที่พัฒนาก้าวหน้าได้ด้วยนะเหรียญไม่ได้แปลว่าการเงินอย่างเดียวตีเป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าก็ได้เช่นกันแล้วก็ มาดูกันต่อนะครับ ทำใจสบายๆอธิษฐานสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นอยากทราบในขอบเขตของเราเท่าที่การดูดวงจะเจาะไปถึงนะครับเรื่องบางอย่างการที่การดูดวงไม่อาจบอกได้ก็ปล่อยผ่านไปแต่บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เกินกรรมไม่เกินวาสนาสามารถดูดวงได้ขอให้ไพ่บอกอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหหนึ่งเหรียญโชคลาภมาแล้ว Ace of Pentacles โชคลาภใหญ่มาแล้วตามภาพเลยไพ่ยิปซีเป็นอะไรที่สื่อสารตรงไปตรงมาตามภาพนะครับไพ่ทาโร่สากลหนึ่งเหรียญเป็นตัวแทนของโชคลาภขนาดใหญ่มืออันยิ่งใหญ่จากฟากฟ้ามาพร้อมโชคลาภอันยิ่งใหญ่โชคลาภนี้จะมาจากการเสี่ยงโชคก็ได้หรือหมายถึงคนดีๆที่จะเข้ามาเป็นโชคดีของคุณก็ได้ บางทีโชคลาภไม่ได้มาในรูปแบบของการเงินโดยตรงแต่จะมาในรูปแบบของสิ่งดีๆเหตุการณ์ดีๆคนดีๆความชื่นอกชื่นใจแบบนี้เป็นความอิ่มอกอิ่มใจที่เงินซื้อไม่ได้ก็เป็นไปได้ในบางกรณีนะครับต่างกรรมต่างวาระแล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านแต่มีความโชคดีเข้ามาแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งที่ตรงตามหัวข้อนี้คือราชาเหรียญใบแรกไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครเขาจะนำโชคดีมาให้คุณเอ๊ะรับไว้เลยนะ โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีๆไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อทุกเวลาดูให้ต่อเนื่องอย่ากดข้ามเชียวนะเออ ไปกันต่อนะครับอ่า โหเจ็ดดาบเขาแอบชอบคุณจริงๆคนนี้ไม่กล้าเผยใจแอบซุ่มเงียบแอบส่องแอบปลื้มแอบรักอยู่แบบนี้ไม่กล้าเผยใจคนคนนี้ทำไมต้องแอบเดี๋ยวมาดูกันหน่อยสิเออเจ็ดดาบ ใจไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่เขารักคุณมากดูแล้ว พลังงานแบบนี้เป็นความแอบปลื้มจริงๆไม่ผิดไปจากที่คาดไว้ เขาจะทำยังไงต่อไปเขาจะมีความใจกล้าขึ้นบ้างไหม โอ้โหเขาดูคุณอยู่ห่างๆสามไม้เท้า Three of Wands มีโอกาสเป็นคนที่อยู่ห่างทางไกลไม่ได้เจอกันง่ายๆแต่สามารถเห็นกันได้ทางสื่อโซเชียลหรือสื่อใดๆหรือแม้แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือเจอกันในชีวิตปกติในสังคมปกตินี่แหละแต่มีระยะห่างบางอย่างเหมือนมีกระจกกั้นอยู่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่เหมือนแสนไกลแบบนี้นะมองคุณอยู่ไกลๆแบบนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันที่มีระยะห่างบางอย่างทางจิตใจอย่างบอกไม่ถูกอาจจะเจอหน้ากันทุกวันแต่ไม่เคยทักทายกันอย่างเป็นกิจจลักษณะเลยแบบนี้หรือทักทายกันผ่านๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วก็เดินผ่านไปยังไม่เคยคุยกันจริงๆจังๆเขาคนนี้เขินคุณเออถ้าเคยเจอกันแล้วไม่ได้คุยอะไรกันมากแปลว่าเขาเขินคุณเขาแอบปลื้มคุณแต่ถ้ายังไม่เคยเจอกันเป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนของเพื่อนคนรู้จักคนใน connection ย้ำว่ารู้จักกันอยู่แล้วต้องเป็นคนที่รู้จักนะครับมีหัวนอนปลายเท้าชัดเจนตรวจสอบได้นะถ้าเป็นใครก็ไม่รู้ทักมาจีบอันนั้นอย่าไปคุยนะระวังโดนหลอกนะอันนี้ต้องรู้จักกันอยู่ในชีวิตกันและกันไม่โดยตรงก็โดยอ้อมนะครับไม่ว่าจะเจอกันจริงๆหรือเจอผ่านสื่อก็ได้แต่ต้องมีคนรู้จักร่วมกันอ่าประมาณนี้เขามองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกลัวคุณจะไปมีใครกลัวคุณจะไปมีคนรักมีแฟนไปก่อนเขาอะไรแบบนี้เขาแอบปลื้มคุณมากดวงคนนี้เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคุณและเขาจะทำยังไงต่อไปอืมขอให้ไพ่บอกทีนะครับ โอ้โหสามถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีคุณมีโอกาสเจอคนนี้ได้นะในงานสังคมงานปาร์ตี้งานสังสรรค์หรืองานมงคลใดๆที่เป็นเกี่ยวกับความเฉลิมฉลองยินดีนี่คือความหมายที่หนึ่งเจอคนนี้ได้ในงานมงคลงานรื่นเริงหรืออีกความหมายหนึ่งคือถ้ามีความเกี่ยวข้องกันอยู่ด้วยสายงานหรือด้วยกิจกรรมกิจการใดก็แล้วแต่คุณกับเขามีโอกาสเฉลิมฉลองร่วมกันเออมีโอกาสแสดงความยินดีร่วมกันไม่ว่าจะเหตุใดก็แล้วแต่สามถ้วยออกมายินดีแน่นอนความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเจอกันจากงานมงคลหรือเกิดงานมงคลร่วมกันเอ๊ะงานมงคลร่วมกันจะได้คบหาหรือเปล่าเอ๊ะจะมีข่าวดีร่วมกันหรือเปล่ามาลุ้นๆกันสิครับมาดูกันนะครับ ใบนี้โดดเด่นนะธาตุน้ำก็โดดเด่นมีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำยังคงโดดเด่นอ่า แล้วมาดีด้วย นำโชคดีมาให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยจะมีความยินดีร่วมกันด้วยไม่ธรรมดา ดีตั้งแต่ใบแรกแล้ววันนี้บอกแล้วให้ดูให้ตลอดนะครับ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลาการงานเด่นชัดสิบไม้เท้าเพื่อนที่ทำงานแน่ๆคนในแวดวงการงานแน่ๆลูกค้าหุ้นส่วนคู่ค้าใครก็แล้วแต่ที่การงานชักนำพามาทั้งคุณและเขาต่างมีภาระหนักแต่ว่าก็มีเวลาให้กันบ้างตามสมควรมีโอกาสพบเจอกันได้ในวาระที่เหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานมงคลดังกล่าวนะครับไปกันต่อเลยนะ โอเคพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเออ เก้าเหรียญไม่ต้องห่วงเลยวันนี้ มีแต่รับทรัพย์รับโชค เหรียญเพียบ ราชาเหรียญแปดเหรียญเก้าเหรียญหนึ่งเหรียญโชคลาภทั้งที่เรียกว่าเป็นโชคลาภที่ได้มาโดยไม่ได้คาดหวังโชคลาภฟลุกๆหรือเงินที่เกิดจากความตั้งใจเงินที่เกิดจากการทำงานได้หมดเอาเป็นว่าวันนี้อุดมสมบูรณ์ถ้าคุณบอกว่าคุณยังลำบากอยู่เป็นนิมิตหมายอันดีที่พลังงานของคุณเริ่มฟื้นกลับคืนมามีโอกาสลืมตาอ้าปากแก้ปัญหาได้ถ้ามีหนี้สินจะมีทางประนีประนอมผ่อนจ่ายหรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าคุณสบายดีไม่ได้ลำบากอะไรแปลว่าคุณจะมั่งคั่งยิ่งขึ้นไปอีกรับไว้เลยนะครับถ้าหมายถึงการเงินนะแต่ถ้าตีความด้านความสัมพันธ์เก้าเหรียญนี้ก็แปลว่าทั้งคุณและเขาต่างโสดถ้าเจอกันมีโอกาสเปิดใจคุยกันมีโอกาสคบหากันได้ ไม่ธรรมดานะครับ คนโสดกับคนโสดเจอกันแน่ๆเขามาดีด้วยเขาแอบปลื้มคุณเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังประหม่าอยู่ดังกล่าวแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะโสดไหมมีใครในใจหรือยังอะไรแบบนี้นะครับ คบได้เขาเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคของคุณขอให้เชื่อมั่นในราชาเหรียญใบแรกไพ่ดีๆสามารถออกได้ทุกเมื่อนะครับ นี่ไพ่ดีๆสามารถออกได้ทุกเมื่อพูดไม่ทันขาดคำตรงเป๊ะไหมล่ะแปดไม้เท้า Eight of Wands สิ่งดีๆกำลังมาความก้าวหน้ากำลังเกิดนะครับแปดไม้เท้าตามตำราสากลไพ่ทาโร่บอกชัดเจนว่าคือความก้าวหน้าพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งทุกสิ่งที่คุณกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการงานความรักความสัมพันธ์สิ่งใดก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณหยิบจับอะไรมีแต่ความก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะครับแปดไม้เท้าการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างไม่ต้องสงสัยถ้าหมายถึงการงานคือการงานที่ก้าวหน้าถ้าหมายถึงความสัมพันธ์แปลว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปได้อย่างดีราบรื่นด้วยและรวดเร็วด้วยนะแปดไม้เท้านี่ไม่ธรรมดาเอ้ย พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาดูกันต่อนะครับ พลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ แต่ผมยังเชื่อว่าจะเป็นพลังงานดีซะเป็นส่วนใหญ่ นี่ไงดีจริงๆอัศวินดาบ Knight of Swords เขาใจร้อนรุ่มละอยากเข้าหาคุณใจแทบขาดละแต่อาจจะยังประหม่าอยู่หรือหาจังหวะไม่ได้หรือแม้แต่มันเป็นบุคลิกนิสัยของเขาที่เข้าหาคนไม่ค่อยเป็นอ่าไม่รู้จะชวนคุยอะไรบางทีเจอหน้ากันก็ยิ้มหวานแล้วสวัสดีสวัสดีแล้วก็ไปอะไรแบบนี้หรือแม้แต่บางทีก็สมมติยกตัวอย่างสถานการณ์นะถ้าคุณกับเขาได้เจอกันในที่ทำงานหรือที่ไหนก็แล้วแต่อย่างงานมงคลอย่างเงี้ยเขาอาจจะยิ้มให้คุณพยักหน้าให้เล็กน้อยแล้วก็เดินจากไปเพราะว่าเขาเป็นคนขี้เขินขี้ประหม่าไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะชวนคุยอะไรแบบนี้แต่ใจเขาว่าร้อนรุ่มอยากเข้าหาคุณแล้วแต่ถ้าเป็นกรณียังไม่ได้เจอกันเป็นแค่เพื่อนของเพื่อนที่มีระยะห่างทางไกลแปลว่าเขาอยากมาหาคุณนะครับใจร้อนอยากมาหาคุณแล้วประมาณนี้เป็นไปได้ว่าเขากำลังหาทางจะติดต่อคุณหรือมาหาคุณเร็วๆนี้ด้วยคนคนนี้แม้จะแอบปลื้มอยู่แต่ใจเขาร้อนรุ่มแน่นอนไม่ธรรมดาอัศวินดาบ มาดูกันต่อนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานหน้าไพ่นะครับ ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่สื่อสารตรงไปตรงมาและมักจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับ ฮ่าฮ่าเด็กถือไม้เท้าเกี่ยวข้องการงานจริงด้วย อายุน้อยนะและอายุน้อยโดดเด่น มีโอกาสเป็นคนรุ่นน้อง หรือถ้าเป็นคนรุ่นเดียวกัน เขาจะมีความเป็นเด็กในตัว มีความสดใสร่าเริง แจ่มใส แล้วก็มีความซุกซนหรือหน้าเด็กนะหน้าเด็กแบบนี้ก็โดดเด่น แต่ถ้าอายุเด็กกว่าจริงๆ ก็จะสมพงษ์กันมาก คนคนนี้เด็กแต่ตัวเด็กแต่อายุแต่โปรไฟล์ดี ความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ฐานะดีด้วย อาจจะฐานะดีเทียบเท่าคุณหรือฐานะดีกว่าคุณเป็นไปได้ อย่าลืมราชาเหรียญใบแรก อย่าลืมราชาเหรียญใบแรก คนคนนี้อาจจะเป็นราชาเหรียญที่มั่งคั่ง แต่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวประมาณนี้นะครับ อ่าการวางตัวของเขาบุคลิกภาพของเขาจะเปลี่ยนไปตามสถานะ เปลี่ยนไปตามคนแวดล้อมเขารู้จักวางตัวให้ถูกต้องตามกาลเทศะ ช่วงไหนควรเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะเข้มเลยนะ แต่ช่วงไหนที่เขาสนุกสนานเขาก็จะปลดปล่อยความเป็นเด็กออกมาเต็มที่แบบนี้ก็ได้ลองสังเกตคนลักษณะนี้ดูนะครับ เข้มๆก็ได้ซุกซนก็ได้ในคนเดียวกัน เออน่ารักน่ารักที่สำคัญคือรวย ราชาเหรียญอืม โอ้โหสี่ถ้วยอ่าคุณค่อนข้างช่างเลือก และคุณอาจจะมีกำแพงเป็นการส่วนตัวคนเขามองออกไม่ได้ว่าไม่ดีนะไม่ได้ว่านะ แต่หมายความว่าคุณอาจจะมีเรียกว่าความพิถีพิถันในการคัดเลือกคนเข้ามาในชีวิต หรือแม้แต่บางท่านเคยเจ็บปวดมาเคยผิดหวังมา อาจจะไม่ต้อนรับใครง่ายๆนัก ซึ่งเราไม่ได้ว่าคุณผิดนะ เราหมายความว่าคุณสามารถเป็นผู้เลือกได้ อย่าลืมนะว่าตอนแรกมีเจ็ดถ้วย คุณจะมีทางเลือกมากมาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณจะสกรีนคนที่เข้ามาอย่างเข้มข้นก็ไม่ผิดสามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าบางทีก็อย่าไปเข้มข้นมากจนเกินไป เพราะคนที่ไม่รู้จักกันดีพอ เขาอาจจะกลัวคุณได้ แต่ผมเชื่อว่าคุณ friendly มากพอ เหตุการณ์ไม่ค่อยดีทั้งหลายจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็ยิ้มเยอะๆ ยิ้มเยอะๆ คุณมีเสน่ห์นะ เออ ดึงดูดผู้คน เขาแอบปลื้มคุณเพราะคุณมีเสน่ห์เนี่ยแหละ แต่บางทีคุณอาจจะเผลอหน้านิ่งๆ แล้วดูเหมือนดุหรือเปล่าอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้โห Wheel of Fortune สบายใจได้ละ ที่ทำนายมาทั้งหมดวันนี้สอดคล้องกันและใบนี้มายืนยันว่าคำทำนายของเรามากันถูกทาง Wheel of Fortune ดวงของคุณกำลังขึ้น เป็นช่วงดวงขาขึ้นที่ทำนายแบบนี้เพราะไพ่แวดล้อมดีมาก วันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลย เปิดกันเห็นเห็นยังไม่มีไพ่เสียเลย Wheel of Fortune สามารถเป็นดวงดีดวงไม่ดีได้ การหมุนวนไปเรื่อยๆ ตามวงล้อโชคชะตา แต่ไพ่แวดล้อมดีล้วนทำนายดีว่าคุณอยู่ในช่วงโชคดีนะครับ รับไว้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อสำรับที่สองกันนะครับ ขอให้ไพ่สำรับที่สองมาขยายความ double check เสริมพลังงานเสริมกำลังกันดูซิว่าวันนี้จะมีไพ่ double ใดๆออกมาหรือไม่ หรือแม้แต่ไพ่สำรับที่สองมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่ ขอให้ไพ่สำรับที่สองเสริมกำลังอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่สำรับที่สองเสริมกำลังอย่างแม่นยำนะครับ ลุ้นลุ้น โอ้โหราชาถ้วยเอ๊ะหรือจะมีคนชอบคุณมากกว่าสองคน อ่ะเมื่อกี้ตอนแรกมีราชาเหรียญตอนนี้ราชาถ้วยออกมาเป็นตัวแทนของคนใจดีมีเมตตาโปรไฟล์ดีเลิศอีกหนึ่งท่านเป็นไปได้นะคำทำนายที่หนึ่งขอทำนายแยกเป็นสองทาง อาราชาถ้วยนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ก็มีความแอบปลื้มคุณอยู่โปรไฟล์ดีไม่แพ้ราชาเหรียญแต่ฐานะอาจจะสู้ไม่ได้หน่อยแต่ใจดีแน่นอนคนหนึ่งรวยมากคนหนึ่งใจดีมากหรืออีกคำทำนายหนึ่งในความหมายที่ผมตีความได้ตอนนี้คือเป็นสองคนในร่างเดียวมีทั้งความมั่งคั่งร่ำรวยมีความเป็นบอสเป็นมีความเป็นเจ้านายและเป็นคนที่ใจดีมากๆในคนคนเดียวกันก็ได้เช่นกันและที่แน่ๆความเป็นราชาถ้วยคือคนคนนี้มีใจให้คุณแน่นอนไม่ใช่แค่แอบปลื้มไม่ใช่แค่แอบชอบถ้าสบโอกาสถ้ามีโอกาสเขาจะเข้าหาคุณเข้ามาจีบคุณเข้ามาบอกรักคุณเออรอฟังข่าวดีแล้วกันนะ มาลุ้นไปด้วยกันไม่ธรรมดานะครับ ไปดูกันต่อนะ บอกแล้วว่าไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามมิฉะนั้นคุณอาจพลาดไพ่ดีๆอาจพลาดพลังงานดีๆ ไพ่ดีๆพลังงานดีๆสามารถออกได้ทุกเมื่อนะครับมาลุ้นกันลุ้นลุ้นลุ้นเออ โอ้โห สมกับที่ลุ้นอ่ะคุ้มค่าการรอคอยใบนี้หกไม้เท้า Six of Wands ไพ่แห่งความสำเร็จชัยชนะไพ่ Victory ออกมาแล้วนะครับรับไว้เลยผมรับด้วยคนขอโชคดีด้วยคนเราจะโชคดีไว้ด้วยกันนะครับนะหกไม้เท้าความสำเร็จมาเยือนคิดหวังสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดสำเร็จใบนี้ออกมาตามตำราและตามความเชื่อย้ำว่าตามความเชื่อนะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการดูไพ่ไม่ใช่ว่าโชคดีแล้วเอ้ยไปนั่งเฉยๆรอดวงรอโชคชะตารอความโชคดีไม่ใช่นะครับดวงดีแล้วแปลว่าทางสะดวกฟ้าเปิดทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็ง่ายดายปลอดโปร่งดวงดีแล้วให้รีบไปคิดดีทำดีพูดดีขยันขันแข็งทำมาหากินจะร่ำรวยยิ่งขึ้นนะไม่ใช่ดวงดีแล้วรอดวงเฉยๆไม่เอานะประมาณนี้ดูดวงอย่างสร้างสรรค์นะครับประมาณนี้รับไว้เลยไปกันต่อมา สำหรับที่สองก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆลุ้นกันนะครับ ว่าไพ่อยากบอกอะไร คนที่ปลื้มคุณอยู่เรารู้ละคนใกล้ตัวเนี่ยแหละฐานะดีมากด้วย เขาเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคของคุณตามหัวข้อเป๊ะยืนยันด้วยราชาเหรียญใบแรกของวันนี้ ใบถัดมาอยากจะบอกอะไรต่อไปขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหอัศวินถ้วยมาจีบแน่นอนอัศวินถ้วย Knight of Cups คนนี้เดินหน้าจีบคุณแน่นอนเมื่อเขาพร้อมเมื่อเขารวบรวมความกล้าได้เขาจีบคุณแน่นอนนะครับนะ และดังกล่าวไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะมีคนสนใจคุณมากกว่าหนึ่งคนคุณอาจจะถูกคนเข้ามาจีบมากกว่าหนึ่งคนเลือกดีๆคนที่ใจดีกับคุณที่สุดจริงใจที่สุดไม่มาขอผลประโยชน์ใดๆจากคุณไม่มาหวังสิ่งใดหวังเดียวคือหวังดีคนนั้นแหละที่จะเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคของคุณ ฐานะดีด้วยใจดีด้วยไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วเดี๋ยวเขามาเองนะโอเค โอ้โหสามเหรียญ Three of Pentacles นับวันนะชีวิตของคุณสังคมของคุณจะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ คุณจะมีเพื่อนใหม่เพิ่มทุกวันมีสังคมใหม่ๆเพิ่มทุกวันมี connection ใหม่ๆเพิ่มทุกวันบางท่านทำงานที่บ้านอยู่แต่บ้านมาสงสัยอาจจะสงสัยว่าจะไปเอาสังคมที่ไหนอ้าวเดี๋ยวนี้การติดต่อสื่อสารสะดวกนะครับคุณอย่าลืมช่องทางโซเชียลมีเดียและช่องทางอื่นๆต่อให้คุณอยู่แต่บ้านคุณก็ติดต่อผู้คนได้อยู่ดีเว้นแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวก็อาจจะลำบากสักหน่อยแต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าตามดวงชะตานะต่อให้คุณพยายามเก็บตัวคนอื่นเขาก็จะติดต่อหาคุณอยู่ดีนะสังคมคุณจะกว้างขึ้นมีเพื่อนมากขึ้น connection จะกว้างไกลออกไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ดีงามมากไปกันต่อนะครับ มาสุดยอดวันนี้ คุ้มค่าการรอคอย <laughs> ตรงตามหัวข้อเป๊ะตรงตั้งแต่ใบแรกแล้วเอออุ่นใจแล้ว นี่ราชาไม้เท้าโอ้โห วันนี้มีสาม King ราชาเหรียญราชาถ้วยราชาไม้เท้า King of Wands มีคนชอบคุณมากกว่า สองสาม คนขึ้นไปณเวลานี้นะเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่ณเวลานี้คนที่ปลื้มคุณอยู่มีอย่างน้อยๆ สองถึงสาม คนขึ้นไปบวกกับไพ่เจ็ดถ้วยตอนแรกเผลอๆจะมากกว่าห้าคนด้วยซ้ำ ห้า หก เจ็ด คนขึ้นไปเลยว่ากันไปตามหน้าไพ่นะครับชีวิตจริงจะมากจะน้อยก็ต่างกรรมต่างวาระแต่เอาเป็นว่ามีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนเลือกดีๆไม่ต้องรีบคนดีๆกำลังมาใครก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณสบายใจที่สุดคนนั้นแหละใช่นะครับวิธีการเลือกเพื่อนวิธีการเลือกคู่ครองนะใครทำให้คุณสบายใจที่สุดคนนั้นใช่ แล้วถ้าสบายใจหลายคนทำยังไงอ่ะเป็นเพื่อนกันไปก่อนประมาณนี้เดี๋ยวความเป็นคู่ครองจะตามมาเองรักแบบเมตตาก่อนเมตตาทุกคนแบบเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะไอ้พอเมตตาแล้วความเสน่หาจะตามมาเองในอนาคตนะครับไม่ต้องรีบร้อนอ่าเมตตาก่อนเดี๋ยวเสน่หาตามมาเอง โอ้โหเจ็ดเหรียญตั้งหน้าตั้งตาทำงานขยันขันแข็งได้เลยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในวิถีของคุณและคนดังกล่าวที่ปลื้มคุณอยู่เขาจะมาส่งเสริมคุณให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปเรียกว่ามีแผนการมี plan ใดๆไว้อย่าออกนอกลู่นอกทางขออนุญาตแนะนำตรงๆไม่ได้ว่ากันนะอย่าออกนอกลู่นอกทางเพราะบางทีคนเรามีสิ่งยั่วยวนใจมาล่อให้ไปซ้ายไปขวาให้ออกนอกลู่นอกทางเราอย่าเผลอไปตามสิ่งยั่วยุสิ่งยั่วเย้านะครับยึดมั่นในเส้นทางเดินแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ขออีกสักหนึ่งถึงสองใบนะ เดี๋ยวก็สรุปได้แล้วล่ะ ดวงดีแน่นอนวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยจริงๆดูกันมาเห็นเห็นตั้งแต่ต้นนะครับ อย่างที่ย้ำเสมอว่าให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลา นี่ไงเล่าสิบเหรียญบอกแล้วอย่ากดข้ามถ้าใครกดข้ามนี่เสียดายแทนเลยนะสิบเหรียญไพ่มหาเศรษฐี ไม่เกี่ยวกับว่าคนที่ปลื้มคุณจะร่ำรวยแค่ไหน แต่ตัวคุณเองจะรวยได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะไพ่ออกมาดีทำนายดีจริงๆที่เหลืออยู่ที่คุณเอาไปสานต่อดังกล่าวนะดูดวงอย่างสร้างสรรค์ดวงดีแล้วไม่ใช่นั่งรอดวงเฉยๆดวงดีแล้วรีบไปขยันขันแข็งทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตรวยแน่นอนดวงมาแบบนี้นะครับจะได้มากได้น้อยอยู่ที่ความขยันของคุณแล้วนะดวงดีแล้วที่เหลือคือความขยันนะครับโอเคขออีกสักใบสิ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแม่วันนี้ชื่นใจ โชคดีไปด้วยกันนะครับผมก็ขอรับด้วยคนเออ โชคดีไปด้วยกันเออ ที่สุดโอ้โหใบนี้ใบนี้ที่รอคอยออกมาจริงๆอย่างที่คิดไว้อ่ะสี่ไม้เท้า Four of Wands ไพ่แห่งความสำเร็จความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตและทรัพย์สินหรือตีความอีกอย่างในความสัมพันธ์เป็นไพ่แต่งงานก็ได้เป็นไพ่แต่งงานนะครับสี่ไม้เท้าซุ้มประตูวิวาหรือจะเป็นซุ้มงานเฉลิมฉลองใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณยังไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานไม่ได้คิดเรื่องครองคู่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูงสุดมีความยินดีเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณคาดหวังเรื่องคู่ครองอยากมีแฟนอยากมีคู่หรือมีคู่แล้วอยากแต่งงานคุณจะได้แต่งประมาณนี้เลยนะรับไว้เลยนะครับพลังงานดีๆวันนี้สุดยอดมากๆโอเคคลิปยังไม่จบนะเดี๋ยวจะมีใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดแถมให้อีกหนึ่งใบทิ้งท้ายก่อนจบคลิปนี้อยากให้ไพ่ใบส่งท้ายนี้สรุปให้ฟังอีกทีว่าวันนี้พรุ่งนี้ของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะเป็นไปในทิศทางใดจะเกิดอะไรขึ้นหรือควรไปในทิศทางใดขอให้ไพ่ใบส่งท้ายนี้สรุปให้ทีนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ลุ้นกันเออใบส่งท้าย โอ้โหอัศวินถ้วย double check มาแล้ว วันนี้มีอัศวินถ้วยสองใบเปิดกันเห็นเห็นอัศวินถ้วย Knight of Cups สองใบชัดเจนมากคนที่แอบปลื้มคุณคู่ทรัพย์คู่โชคของคุณคนนี้เขากำลังจะเดินหน้ามาจีบคุณอย่างชัดเจน ได้คู่แน่นอนนะครับจะช้าจะเร็วได้คู่แน่นอนคาดหวังคู่ครองได้คู่ครองถ้าคาดหวังเพื่อนได้เพื่อนถ้าคาดหวังเรื่องการงานการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จจากการสนับสนุนจากคนคนนี้รับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ